มาเบิ่งการเฮ็ดเส้นด้องแด้งครับเพื่อนๆครับ หลังจากที่เรากวนแป้งเนาะครับเนาะแป้งข้าวเจ้ากับน้ำครับเพื่อนๆครับ บัดนี้ก็มาผสมกับ แป้งส่วนที่สองครับผม แป้งมัน2ถ้วยกับแป้งข้าวเจ้า2ถ้วยครับเพื่อนๆครับเนี่ยครับ เอามาผสมเนาะครับเนาะกับแป้งที่เรากวน อันแรกครับเพื่อนครับนี่มาผสมกันครับ นี่แหละครับสิพาเพื่อนๆเฮ็ดเส้นด้องแด้งครับเพื่อนครับ หลังจากที่นวดแป้งมาโดนเติบครับเพื่อนๆครับน่าจะได้ที่แล้วครับนี่ นี่ครับ เดี๋ยวจะมาบีบให้เพื่อนๆเบิ้งครับผม หลังจากที่นวดแป้งสำเร็จครับบัดนี้เราก็จะมาบีบเลยครับนี่เอาแก้วเจาะหูเนาะครับน้องเพื่อนเนาะ ครับผม
ตามไหม
เดี๋ยวรอให้เขาลอยตัวขึ้นมาครับเพื่อนครับ
คนเสร็จแล้วมันก็ลอยขึ้นมาเลยด้วยกัน เป็นกิน เลด
นี่ครับ ใส่ในน้ำเย็น เส้นด้องแดงครับเพื่อนครับ ขอบคุณสำหรับทุกๆการติดตามรับชมครับผม สวัสดีครับ